ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนมปังน้ำแข็งใส ว้าวอยากกินอันนี้ครู
ว้าวคูรีปีโป้
รีโป โป
ค่ะ
ดึง
ตึ้ง
จีโบอะ นมชมพูก็มีแต่นี่ไงหนูเอาอันนี้
หนูจะเอาคูลี่ปีโป้ค่ะปังนึ่งโอวันตินคลุกฝุ่นดูสิป๊าป๊าขบวนคูลี่ปีโป้ชาเย็นชาโย
วางกระเป๋าไว้ก่อนเร็วขอบคุณค่ะโว
น่ากินมาก
ของเจ๊เอ้ยของจีโบก็ได้เจอเลือกเลย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูขอนับสีก่อนนะสีแดงสีขาวสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีฟ้าเข้มข้างบนเป็นขนมมัชเมลโล่ค่ะ
นะ
ของป๊าป๊า ว้าว
กินได้ด้วย โอ้
อร่อย
ของหนูมันลาดใส่ของป๊าป๊าเลยอ่ะ
อะไรอยู่ข้างในอ่ะมันมีอะไรที่มันอยู่ข้างในด้วยเห็นไหม นี่ปีโป้สีขาว
หนูกินอันนี้ก่อน
อร่อยมากอันนี้ก็คือรสสตรอเบอรี่รสนมสดรสบลูเบอรี่มากินมัชเมลโล่กัน
แป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ย หนูกลัวเปื้อนมือ
อร่อยมาก ฟินเวอร์ ป๊าป๊าเป็นรูเลยอ่ะ
ไม่ใช้มือเลย
ยืดมาก
อันนี้จะออกเปรี้ยวๆอะไรอ่ะ เปรี้ยวมาก
สีฟ้ายังไม่ได้กินเลย สีฟ้าเปรี้ยวอ่ะอะไรอยู่ข้างในอยู่แล้วอ่ะเป็นสีแดงกินอันนี้ก่อนดีกว่ากลัวถล่มลงมา
มันยืดไหม โอ้มันยืดได้จีโบ
อร่อยมากเลยหม่ามีน่าจะมากินด้วยนะเนี่ย
ป๊าป๊าเจหนูกินกับบังขา
กินผสมน้ำแข็งใส่แล้วอร่อยอ่ะ
เจอปีโป้แล้ว หนูรู้แล้วถ้ามันเป็นสีเขียวปีโป้ก็จะเป็นสีเขียวตรงนั้นเห็นไหมตรงนี้มันเป็นสีเขียวมันก็จะเป็นสีเขียวตรงนี้
สีแดงก็มาอยู่ฝั่งสีฟ้า